จะลองนะคะทุกคน ลองเก็บผัก โอ้โห เมื่อกี้มือโดน รู้สึกได้เลยทุกคน รู้สึก ขนาดใส่ถุงมือนะ ขนาดใส่ถุงมือนะมือโดนเลย เก็บไปนิดเดียวนะคะ เก็บไปนิดเดียว จะไปลอง เพราะว่าเคยทานไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ เราก็ว่าไม่อร่อยเนาะ ทีนี้มาดูคลิปน้องอีกคนนึง เขาบอกว่า ต้องเอาไปผัดน้ำมันหอย ต้องเอาไปผัดค่ะ ก็เลยจะลองใหม่ ลองดู เผื่อ มันเป็นยานะคะทุกคน คนสมัยโบราณเขาใช้ทำเป็นชาดื่มนะคะ เอาไปตากแห้ง บางคนพี่พาดูในคลิปนะคะ มีน้องคนไทยคนหนึ่ง แกบอกว่าแฟนแกเขาไม่เคยซื้อชาเลยนะคะทุกคน เขาไม่เคยซื้อชาทาดื่มเลยนะคะ เขาจะใช้วิธี ตอนนี้มือปวดแสบปวดร้อนหมดแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ทำไมเราเนี่ยถึงชอบลองของอย่างนี้นะ เป็นคนอย่างนี้นะคะ ชอบลองของ ไม่ให้ใครโกหกเราได้นะคะ พอแล้วมั้ง อีตอนล้างก็ทรมานนะ ต้องใช้ไอ้ตัวคีบนะ อย่าไปเผลอมือขยุ่มนะทุกคน แต่มันงามงามยอดสวยมากเลยค่ะ แล้วตรงนี้จะเป็นป่านะคะ ทุกคน มีทางเดินแต่เป็นป่าไม่ค่อยมีคนมาเดิน ไม่ค่อย หมาก็คงไม่เข้าอะค่ะ เพราะว่าป่าจำแย หมามันรู้ดีกว่าเราอีก ต้นนี้ก็ต้นหญ้ามือตุ๊กแกนะคะ ตีนตุ๊กแกหรือมือตุ๊กแกเนี่ยเรียกไปเถอะนะคะ ก็เขาก็บอกว่ากินได้นะคะ แต่ก็ไม่เคยกินนะคะ ดูดอกหญ้าสวยไหมคะ สวยไหม หนูสวยไหม หนูสวยไหม เนี่ยเดินไปเดินมาได้หลายคลิปแล้วนะเนี่ย ยอดยังสั้นอยู่เก็บให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ ยอดมันยังเล็กมากเลย ก็ประมาณนี้นะคะจะออกเปรี้ยวๆจะออกเปรี้ยวๆลื่นๆออกเปรี้ยวๆลื่นๆค่ะทุกคน กรอบนี่ไม่ต้องห่วงเลย ดูยอดอ่อนๆเต็ม พอละขี้เกียจ ยอดเล็กเกิน ค่ะเพื่อนๆกลับแล้วค่ะ จอดรถไว้ไกลมาก อีขากลับนี่เริ่ม อันนี้ ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะไม่เก็บนะคะผักติ้วค่ะเอาไปกินกับขนมจีนอร่อยมากค่ะ ไม่ชัดเนาะ เห็นละ ผักติ้วเป็นผักอีกชนิดหนึ่งค่ะทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง เดี๋ยวเอาไปใส่ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะ นี่ จะเก็บต่ออีกไหมมันเยอะเกิน ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย มือเดียวมือเดียวมือเดียว เก็บลำบากมากเลยทุกคน เก็บลำบากมากเพราะว่าถือกล้อง มือหนึ่ง เก็บมือหนึ่ง เก็บไปเก็บมาอ้าวกล้องไม่ได้ถ่าย เยอะแยะเลยค่ะ คงเก็บไม่ไหว มันเยอะเกินนี่ก็ต้น นี่ก็เป็นอีกกอหนึ่งผักติ้วนะคะ กำลังจะออกดอกค่ะ บางคนก็ชอบกินดอกอย่างนี้